สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นสวนผลไม้ผสม อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ แยกจากถนนลาดยางชนบทเส้นนี้เข้าไปประมาณ 50 เมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะมองเห็นเป็นกำแพงอยู่ทางด้านหน้านะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 12 ไร่ 2 งาน 5 ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายไร่ละ1,300,000 บาท น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำเป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ เป็นคลองน้ำพรหมณีนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้ง เราจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมภายในแปลงที่ดินกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้าของแปลงที่ดิน เราจะถ่ายวนๆรอบๆด้านหน้าให้ท่านได้เห็นวิวสวยๆของภูเขานะครับ ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ถนนลาดยางชนบทเส้นนี้แยกมาจากถนนบายพาสสุพรรณิกาเข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เราเข้าไปดูภายในแปลงที่ดินกันเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ประมาณ 21 กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง 6.4 กิโลนะครับ แมคโคร 5 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ 77 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครมากเลยนะครับ ส่วนโรงพยาบาลจังหวัดนครนายกก็เพียงแค่ 4.8 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะได้ที่ดินจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นสวนผลไม้ผสมนะครับ ผลไม้ก็จะมีมะม่วง ฝรั่ง ชมพู่เป็นต้นนะครับ และมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิอีกประมาณ 300 ต้นเลยนะครับ แล้วก็ยังปลูกกระท่อมไว้อีกประมาณ 5 ไร่ทำคลองน้ำไว้ภายในแปลงที่ดินล้อมเลยนะครับ น้ำไม่เคยแห้ง เพราะว่าด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะเป็นคลองน้ำใหญ่เป็นคลองน้ำพรหมณีนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินทำกำแพงล้อมรอบไว้นะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ ประมาณ 40 เมตร ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำพรหมณี 170 เมตรนะครับ เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่กว้างเลยนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำใหญ่แม่น้ำใหญ่มาก มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน แต่ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ทางด้านหน้าของหมู่บ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ ส่วนด้านข้างนะครับ ฝั่งทางขวาก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ที่มีรถกระบะจอดอยู่ ฝั่งทางด้านนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 265 เมตรนะครับ เป็นคลองน้ำขุดเองอยู่ทางด้านในแปลงที่ดินล้อมรอบแปลงที่ดินนะครับ ไว้สำหรับทำการเกษตร ปลูกกระท่อมไว้ก็ประมาณ 5 ไร่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวกะทิ ประมาณ 300 ต้น อายุ 2-3 ปีนะครับ ผลไม้ทุกอย่างที่ปลูกไว้นะครับ ก็ประมาณ 3 ปี บางต้นก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ อย่างเช่นมะม่วงก็ให้ลูกให้ผลผลิตแล้วนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ ตรงนี้ก็เป็นแนวเขตแดนนะครับ ท่านใดที่ต้องการอยากได้ที่ดินติดคลองน้ำมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งนะครับ ก็แนะนำที่ดินแปลงนี้เลย ส่วนความยาวด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ความยาวประมาณ 290 เมตรเลยนะครับ ติดคลองน้ำ170 เมตร ตั้งแต่ด้านหลังมาถึงด้านข้างนะครับ รวมกันก็ประมาณ 290 เมตร จะพาท่านผู้ชมเดินชม ภายในแปลงที่ดินได้เป็นบางส่วนนะครับ ด้านในแปลงที่ดินก็จะค่อนข้างที่จะมีหญ้าขึ้นรกพอสมควรนะครับ ระบบน้ำระบบไฟเดินไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมอเตอร์ปั่นน้ำ ปั่นขึ้นมาจากคลองน้ำเล็กๆคลองนี้นะครับ น้ำตรงนี้ก็จะปั่นขึ้นมาจากคลองน้ำด้านหลังนะครับเป็นคลองน้ำพรหมณีคลองน้ำขนาดใหญ่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ มีสระน้ำอยู่หนึ่งสระขนาดของสระนะครับ2 งานลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับ นี่คือสระน้ำนะครับ มีไฟฟ้า ยาวมาเลยนะครับผมตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงด้านหลังเลย มีเสาไฟฟ้ายาว เป็นแนวที่เราเห็นเป็นกอไผ่เป็นไผ่ตรงนะครับทางด้านหลังก็จะปลูกไผ่ตรงไว้ ให้เป็นแนว ขนานกับคลองน้ำยาวไปเลยนะครับป้องกันตลิ่งพังด้วย เป็นไผ่ตรง ตรงนี้ก็จะมีฝรั่งนะครับปลูกฝรั่งไว้ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้น มะนาวแป้นก็ประมาณ10 กว่าต้นนะครับ ให้ผลผลิตแล้วเป็นลูกแล้วนะครับ ตรงนี้เลยมะนาวแป้น ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับเป็นคลองพรหมณี ส่วนด้านหลังที่เรามองเห็นอยู่เป็นหมู่บ้าน ขวัญนครนะครับ ตอนนี้เรามาถึงคลองน้ำด้านหลังแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคลองน้ำพรหมณี เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ก็จะปั่นน้ำจากตรงนี้เข้าไปในคลองน้ำ ภายในแปลงที่ดินที่ขุดไว้ล้อมรอบแปลงที่ดินนะครับ ด้านหลังติดคลองน้ำ170 เมตรเลยนะครับ ระบบน้ำระบบไฟต่อไว้ให้เรียบร้อย มองเห็นวิวเขาสวยๆอยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเรานะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสวนผลไม้แปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ